สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพาไปดูบรรยากาศนะครับความดีใจของทีมโตโยต้านั่นก็คือมีสาวเตยหัตถยาบำรุงสุข ซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่อยู่กับโตโยต้ามานานพอสมควรนะครับและก็ในฤดูกาลนี้นะครับถือว่าการเล่นลีกอาชีพประสบความสำเร็จมากๆเพราะว่าเจ้าตัวสามารถพาทีมเข้าไปสู่รอบ 4 ทีมสุดท้ายได้ก็ต้องไปเจอกับทาง NEC ก็เป็นทีมของเพียวอัชราพรนั่นเองสำหรับเกมพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นการเจอกันในรอบรองก็เป็น NEC พบ Toyota และอีกคู่หนึ่งก็คือ JT พบกับอาเงโอะนะครับซึ่งก็เป็นทีมที่เข้ามาจากรอบคัดเลือกใน การเข้าสู่รอบรองนั่นเองก็ถือว่าเป็น2คู่ที่น่าสนใจมากๆนะครับและคู่ที่ขาดไม่ได้ก็คือคู่ของเตยและเพียวนั่นเองนี่ก็เป็นบรรยากาศของสาวโตโยต้านะครับหลังจากเอาชนะได้ก็แสดงความดีใจและก็ถึงกับกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญนะครับเตยหัตถยาบำรุงสุขของเราวันนี้ก็ถือว่าเป็นผู้เล่นอีกหนึ่งคนที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวโดยการปิดแต้มสุดท้ายด้วยการเสริมให้กับโตโยต้านะครับถ้าต้องย้อนไปดูการแข่งขันของโตโยต้าในฤดูกาลนี้ก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวและการหลุดเข้ามาใน 6 ทีมสุดท้ายที่ได้เข้ามาแข่งแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการวัดและก็ความตั้งใจของนักกีฬาก็คงจะเห็นได้ชัดนะครับว่านักกีฬาก็มีความพยายามสูงจนสุดท้ายนะครับก็ผ่านทางฮิซามิสึไปได้ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ถือว่าเป็นตัวเต็งเลยทีเดียวและก็มีทาง ผู้เล่นไทยของเราอีกหนึ่งคนนะครับชิตพรก็อยู่ในทีมนั้นด้วยนี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงท้ายๆนะครับที่อยากให้แฟนๆได้เห็นนะครับโดยเฉพาะเตยหัตถยาบำรุงสุขนะครับก็เป็นผู้เล่นที่โดดเด่นก็มักจะโดนกองจับให้เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้บ่อยๆนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับทีมรวมถึงแสดงความยินดีกับเตยหัตถยาบำรุงสุขด้วยนะครับหวังว่าพรุ่งนี้ก็จะประสบความสำเร็จนะครับก็ถือว่าเป็นการแข่งกับเพียวอัชราพรคงยศนะครับเป็นคู่ไทยของเรานะครับคู่นี้การันตีได้เลยว่ามี1ทีมที่มีสาวไทยของเราเล่นเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศอย่างแน่นอนหากว่าอีกทีมหนึ่งได้อันดับ3จะเป็นทีมใดก็แล้วแต่นะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยก็ถือว่าเป็นทีมสาวไทยของเรานะครับขอให้ได้1นะครับได้2หรือว่าได้3ก็ได้ก็เป็นกำลังใจให้กับสาวไทยของเราต่อไปสำหรับเกมทั้งคู่นะครับในผลงาน V League นี้ก็ดีมากๆนะครับเพียวอัชราพรเองก็ถือว่าเป็นผู้เล่นอีกหนึ่งคนที่ได้มาเสริมให้กับ NEC และก็เป็นตัวหลักให้กับทีมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมคู่กับโคกะเลยทีเดียวและก็ ทีมแกร่งของทางโตโยต้าเองก็ผู้เล่นต่างชาติทั้งสองคนนะครับที่คอยช่วยทีมมาจนถึงรอบนี้ได้ อย่างอัจฉราพรคงยศหรือว่าทางหัตถยาบำรุงสุข ก็ถือว่าเป็นยอดฝีมือของทีมชาติไทยของเรา การมาเจอกัน แล้วก็เป็นตัวหลักให้กับทีมแบบนี้ก็บอกเลยว่ามันเหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่าทางโตโยต้าเองก็เป็นรองทาง NEC แล้วก็แพ้ให้กับ NEC อยู่บ่อยครั้ง แต่การกลับมาในรอบ รองชนะเลิศนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าทีมไหนจะได้โอกาสและได้เปรียบในการแข่งขันในระหว่างเกม ก็ต้องรอลุ้นแล้วก็เชียร์กันต่อไปสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณแฟนวอลเลย์บอลอีกครั้งหนึ่งนะครับที่รับชมแล้วก็ให้คำติชมรวมถึงให้กำลังใจนักกีฬา ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของเราด้วย รวมถึงการสมัครสมาชิกนะครับก็จะขอบคุณมากๆ ก็เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาไทยของเราต่อไป ร่วมสนุกแล้วก็ร่วมเชียร์มันๆได้ในวันพรุ่งนี้นะครับ รอบรองชนะเลิศ ยังไงก็จะมาอัปเดตการแข่งขันให้แฟนวอลเลย์บอลได้รับชมกันอีกครั้งสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ